เมนูนี้เนี่ยจริงๆคือไปได้ inspire จากตอนไปญี่ปุ่น ก็คือ
มั่วๆไปออนจิรา
มั่วๆไปเดี๋ยวมันก็กินได้เอง
เหลือสองนาทีแล้วมามา
<laughs> มา
ไม่ได้เลยเอาเราแป๊บนึงค่ะมามีมามีมามีหล่นไปหมดแล้ว
ร้อนไหมอ่ะ <laughs> อร่อยไหมเลยอ่ะ
พี่ๆอย่าลืมกดซับให้หนูด้วยนะ
สวัสดีค่ะ Momster อี พี นี้นะคะจะเป็น อี พี บอกเมนูอาหารสำหรับคุณแม่ที่บางทีแบบไม่รู้ว่าจะทำอะไรให้ลูกกิน เพราะว่าอยากจะบอกว่าเป็นปัญหาที่ทุกวันเลยเกิดขึ้นก็คือเที่ยงอะไรเย็นอะไรทำอะไรไม่ถูกแล้วก็คือเมนเมนูนี้เนี่ยจริงๆคือไปได้ inspire จากตอนไปญี่ปุ่น อย่างตอนอยู่ญี่ปุ่นเนี่ยเราก็คือแบบจะต้องหาเมนูอะไรที่มันทำง่ายทำเร็ว เพราะว่ารีบอะเดี๋ยวจะต้องแบบไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบเราก็ไปซูเปอร์ทั่วไปมันจะมันก็จะมีของแบบ limited มากๆเราก็ซื้อข้าวซื้อปลาซื้อผักมาสองสามอย่างอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบทำเป็นข้าวนึ่งข้าวอบเนาะมันจะได้ไม่ต้องหลายขั้นตอนก็คือเป็นเมนูอาหารจานเดียวส่วนประกอบที่มีในวันนี้นะคะเอาจริงๆก็คือไม่ต้องตามนี้ก็ได้เนาะผักในตู้เย็นมีอะไรก็ใช้ผักอันนั้นเนื้อสัตว์มีอะไรก็ใช้เนื้อสัตว์อันนั้นของแป้งเนี่ยเลอาชอบกินปลาเพราะฉะนั้นทุกเมนูก็จะปลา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 ตลอดอันนี้ก็คือเป็นปลาที่เรามีอยู่ไว้ในตู้เย็นอยู่แล้วอันนี้รู้สึกจะเป็นปลาตาเดียวนะถ้าจำไม่ผิดผักที่มีนะคะก็คือหอมใหญ่คือเลอาชอบกินหอมใหญ่เพราะมันหวานเนาะเราก็จะใช้หอมใหญ่ค่อนข้างบ่อยในตู้เย็นมีถั่วลันเตาแล้วก็เอาถั่วลันเตามาแบบหั่นเล็กๆกับมีแครอทแล้วก็เอาแครอทมาหั่นพยายามจะให้ได้ผักทุกๆสีในหนึ่งอาหารแล้วก็มีกระเทียมค่ะกระเทียมสับก็คือทำให้มีกลิ่นขึ้นมานิดนึงเพราะว่าอาหารเด็กเนาะเราจะไม่ใส่เครื่องปรุงเยอะเราก็จะเอาพวกแบบรสชาติมาจาก herb แล้วก็ส่วนน้ำซุปอันนี้ก็คือน้ำซุปดาชินะคะตอนไปญี่ปุ่นก็คือหาง่ายมากๆใส่สาหร่ายอันนี้สักหนึ่งแผ่นต้มกับปลาโอแห้งก็ต้มแล้วก็กรองเก็บไว้อันนี้ก็คือน้ำซุปอันนี้สามารถแบบต้มทิ้งไว้เก็บไว้ใช้เมื่อไหร่ก็ได้อ่ะเดี๋ยวเรามาบอกขั้นตอนกันก่อนดีกว่านะคะก็คือง่ายๆเลยอย่างปลาเนี่ยบางทีเนี่ยเรากลัวว่ามันจะจืดเนาะเหมือนปลาแซลมอนเค็มที่แบบเขาก็จะดองเอาไว้กับซีอิ๊วหรืออะไรอย่างเงี้ยของแป้งก็คือเราจะไม่ปรุงในตัวข้าวเพราะเราไม่อยากจะปรุงเยอะเราจะหมักไว้กับซีอิ๊วนิดนึง เราไม่ได้เทซีอิ๊วลงหมดนะคะเราหมักไว้แบบห้านาทีสิบนาทีอะไรอย่างเงี้ยระหว่างนั้นนะข้าวเราก็ใช้แค่แบบนิดเดียวเพราะว่าเราอยากให้เขาได้แบบกินเนื้อสัตว์กินอะไรมากกว่าอันนี้นี่ร้อยกรัม พอไหมเนี่ย เดี๋ยวใส่อีก
กลัวลูกกลัวลูกไม่อิ่ม
กลัวลูกไม่อิ่มช่วงนี้ช่วงนี้เลยอากินจุคือในหนึ่งจานก็จะต้องมีแบบคาร์โบไฮเดรตโปรตีนวิตามินผักและทุกอย่างส่วนข้าวก็คือข้าวญี่ปุ่นซื้อได้ตามซูเปอร์ที่ไหนก็ได้นะคะ
เมนูนี้พี่แป้งทำที่ญี่ปุ่นเลย
เมนูนี้ทำที่ญี่ปุ่นคือแบบ
ยังไงดีอ่ะจะผัดข้าวผัดให้ก็ไม่ใช่เพราะว่าดูเครื่องปรุงมันก็ไม่ใช่คือเราแบบพวกแบบพวกปลาพวก
คือตอนที่อยู่ญี่ปุ่นคือเอาจริงๆคือซื้อของน้อยมาก
มีแค่หอมใหญ่มีปลาแล้วก็ตอนนั้นมีต้นลีกญี่ปุ่นต้นกระเทียมแล้วก็
แค่เนี้ยแล้วก็ข้าว
อ๋อก็คือด้นสดเลยด้นสดจากตรงนั้นเลย
แล้วก็ทำได้แล้ว ด้นสดก็คือด้นที่นั่นเลยแล้ว
วันนี้เหมือนในรายการมาสเตอร์เชฟอะที่แบบว่า
ใช่แบบนั้นนั่นแหละค่ะ ก็คือ
มั่วๆไปออนจิรา
มั่วๆไปเดี๋ยวมันก็กินได้เอง <laughs> อันนี้ก็คือมั่วแหละเอาจริงๆอันนี้ก็คือข้าวเราก็ต้องซาวน้ำก่อนสักสามน้ำ เลอากลับมาก็ตอนนี้ก็ดูเป็น Japanese ไปเลยเพราะกินอาหารญี่ปุ่นเยอะเอาซาวเก็บไว้นะคะ คืออันนี้คือเอาออกเพราะว่าเดี๋ยวจะเอาข้าวมาผัดนิดนึง หลังจากนั้นนะคะวิธีผัดใส่น้ำมันนะคะน้ำมันมะกอกก็ได้แต่น้ำมันมะกอกต้องเป็นน้ำมันมะกอกที่ทนความร้อนนิดนึงนะคะ เราผัดหอมใหญ่ก่อน ขอใส่เกลือนิดนึงเพราะว่าเกลือกับหัวหอมเนี่ยถ้ามันผัดด้วยกันมันจะดึงความหวานออกมาจากหัวหอมนะคะขอใส่เกลือนิดนึง เราผัดให้หัวหอมสุกมันจะได้แบบไม่มีความเขาเรียกว่าอะไรนะไม่มีความฉุน ผัดไปสักนาทีสองนาทีหิว คือตอนอยู่ญี่ปุ่นก็คือข้าวที่เหลือที่เลอาไม่กินก็คือพ่อหมีกินกินเองตลอดพ่อหมีชอบขโมย อ่ะเราผัดไปสักพักเราค่อยใส่กระเทียมที่ใส่กระเทียมที่หลังเพราะว่าถ้าใส่กระเทียมก่อนเดี๋ยวกระเทียมจะไหม้นะคะ เลอาเป็นเด็กที่กินหัวหอมได้
Spinach กินได้บรอกโคลีกินได้แครอทกินได้ถั่วลันเตากินได้เลยอากินผักได้ค่อนข้างเยอะ
เสร็จแล้วทีนี้เราก็เราชอบให้ผักนิ่มเนาะเพราะว่า จะได้กินง่าย เราก็ใส่ผักลงไป ผัดสักพักก็ใส่ข้าวลงไปผัดด้วยง่ายมากเมนูนี้บอกเลย อีกไป อ่าพอเสร็จปุ๊บเราก็ใส่น้ำซุปลงไปจริงๆถ้าเกิดว่าใครไม่ได้มีน้ำซุปก็ใส่น้ำเปล่าได้นะคะอ่ะตื่นแล้วเลยอ่ะรอแป๊บนึงนะ
เหลือสองนาทีแล้วหม่าม้า
มา
ไม่ได้เลยเอารอแป๊บนึงค่ะมามีมามีมามีลนไปหมดแล้ว
อ่ะแล้วก็พออย่างนี้เสร็จปุ๊บพอเดือดนะคะตั้งไฟปิดฝาอบไปยี่สิบนาทีก็ข้าวก็จะสุก แล้วก็เราก็จบสุดท้ายที่ปลาระวางเอาไว้ข้างบน อืม แค่นี้ อ่ะอาจจะใส่ซีอิ๊วนิดนึงเสียดาย เดี๋ยวโอ้เยอะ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 ไป เดี๋ยวเค็ม แค่นี้นะคะแล้วก็ใส่น้ำเยอะไปแหละตักน้ำออกนิดนึง น้ำเยอะข้าวจะแฉะ ออก อ่ะ แล้วก็อย่างนี้นะปิดฝาทิ้งไว้ยี่สิบนาที เดี๋ยวยี่สิบนาทีเจอกัน นี่นะคะ ข้าวเลอาเสร็จแล้ว เดี๋ยวให้ใส่ถ้วยก่อน ตูดไหม้นิดนึงเพราะว่าไฟแรงไป ไม่เป็นไร นี่ อันนี้ก็คืออุดมไปด้วยสารอาหารนะคะ เสร็จแล้ว อันนี้ข้าวอบปลาตาเดียว ข้าวอบปลาของหนู อ่ะ ร้อนไหมอ่ะ <laughs> อร่อยไหมเลยอ่ะ อืม อ่ะอ้ำอ้ำโอ้ เก่งมากค่ะ อ้ำเก่งมาก อร่อยไหมคะ อร่อย อื้อหือเก่งค่ะ และนี่ก็คืออีกหนึ่งเมนูนะคะ ที่ทำให้เลอาทานตลอดก็คือใครที่ไม่มีไอเดียในการทำอะไรอยากจะได้ไอเดียใหม่ๆก็สามารถเอาไปทำได้ที่บ้านแล้วเดี๋ยว อี พี ถัดๆไปก็อาจจะเอาเมนูอื่นมาฝากอีกเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้เลอาบ๊ายบายก่อนเลอาบ๊ายบายบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์ให้หนูด้วยนะใช่ไหมบ๊ายบายค่ะ ไปเถอะไปเถอะโอเคบ๊ายบาย